นี่ก็คือถุงผักที่แม่เพ็ญไปเก็บมาค่ะเพื่อนๆเป็นผักเสี้ยนค่ะ ไปเก็บกับเพื่อนนี่ค่ะ ได้ถุงหนึ่ง เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาให้เขาแล้วก็จะเอามาดองเองด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นยอดฮอปค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่เพ็ญจะเอามากินเอง กินผักแทนกับข้าวกับปลาเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยอันนี้ดีมากเลย เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนนี่นี่นี่เยอะจริงๆเลยเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยสะออนนี่ เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนค่ะ เยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะลองทำดู ความจริงเก็บแจกค่ะ เก็บแล้วเอามาแจก เดี๋ยวครั้งนี้จะเอาทำมั่ง